ในมื้อนี้แม่ปูพาเฮ็ดซอสเนื้อสับเนาะค่ะ เนื้อสับนี่ก็คือเนื้อบด เนื้อบดนะคะเฮ็ดเป็นซอสสำหรับเฮ็ดอันลาซานหรือว่าเฮ็ดอันพวกไว้เฮ็ดพวกสปาเกตตี หรือว่าพวกทาโก้พวกเนี้ยค่ะ ซึ่งแม่ปูก็เฮ็ดใกล้เสร็จแล้วนะคะ เนื้อก็อัตราส่วนแม่ปูนี่สิกะเอาบ่ได้เฮ็ดตามมัน อัตราส่วนที่เขาเจ้าเว้าให้เฮ็ดอันสำหรับต่อคนต่อคนนะคะเพราะว่าแม่ปูเฮ็ดเนื้อสับ2ถุงใหญ่ เฮ็ดหม้อหนึ่งอะค่ะไว้สำหรับเฮ็ดลาซาน29ที่ กะ แม่ตอนก่อนอื่นแม่ปูก็สิผัดหอมสับ ผัดหอมสับกับกระเทียมกะเอาว่าสิใส่มากน้อยหลายส่ำใดก็ตามเนื้อเราเนาะค่ะผัดจนหอมผัดกับเนย ผัดกับเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อลงมาผัดผัดจนเนื้อมันสุกเข้ากันดีแล้วก็เติม อันนี้จะเป็น มะเขือเทศบดค่ะอันนี้เป็นมะเขือเทศบดนะคะมันก็จะมีเนื้อมันนำพอหยาบๆจังซี่ล่ะค่ะแม่ปูก็สิใส่ลงไปแล้วก็สิใส่ ตัวมอดที่แบบว่าบดละเอียดเป็นคล้ายๆว่าซอสมะเขือเทศแต่ว่าจะบ่มีรสชาติค่ะจะค่อนข้างที่จะจืดอันนี้ก็จะบดละเอียดเลยเป็นคือแป้งเลยค่ะ ก็ใส่แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวเคี่ยวจนมันเข้ากันดีๆแล้วค่ะแล้วค่อยให้เราพอมันทุกอย่างมันสุกมันหยังเรียบร้อยหมดแล้ว เคี่ยวไปสักพักมันเข้าเนื้อเข้าหยังกัน แล้วก็ เติมเกลือ เติมเกลือแล้วก็ พริกไทยดำพริกไทยนี่แม่ปูก็สิใส่พริกไทยแบบว่า เป็นพริกไทยดำที่แบบว่า ป่นหยาบๆจั่งซี้นะคะบ่ได้ใส่ละเอียด ใส่ลงไป ใส่น้อยเผ็ดน้อยใส่หลายเผ็ดหลายใส่น้อยหอมน้อย ใส่หลายหอมหลาย แล้วแม่ปูก็สิใส่เติมเกลือลงไป เติมเกลือลงไปนำอัน เครื่องปรุงมันก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะมันก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ เกลือพริกไทย ซอส ปรุงรสเข้าไปให้มันได้ที่กันแค่นั้นก็นี่ง่ายๆค่ะเสร็จเรียบร้อยหรือว่า สำหรับรสชาติของไทยเราสิปรุงรสให้มันเราอาจจะเติมรสดีหรือว่าเติมอิหยัง เพิ่มเติมที่เราอยากเติมที่เรามักกินน่ะมันก็ได้ค่ะ ไม่ผิดนะคะเอาตามรสชาติที่เราต้องการหรือว่าอาจจะเติมตาบาโก้ ตาบาสโก้เข้าไปให้มันนิดนึงให้มันเผ็ดเงี้ยไผที่ว่าคันที่ว่าก็ประมาณว่าเฮ็ดอันเนื้อสับสำหรับกินนั้น กินกับอัน ทาโก้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนะแม่บุตรก็เฮ็ดแบบฟ้าวๆรับลูกค้านำ <coughs> ฝากไว้นิดนึงเนาะค่ะว่าสำหรับ ที่ว่าบ้านเฮาน่ะค่ะมันอาจจะบ่มีแบบว่าทาบาสโกมันอาจจะแพงสิล่ะมันจะเป็นซอสพริกเผ็ดนะคะ ของฝรั่ง ก็เฮาใส่เฮาก็เปลี่ยนเป็นใส่ ซอสพริกศรีราชาได้ค่ะ เติมได้แล้วก็ มะเขือเทศ บดหยาบๆนี่เฮาก็เอามะเขือเทศสดเฮาลูบฉ่ำๆจักหน่อยหนึ่งลูกที่ว่างอมๆจักหน่อยหนึ่งอะสับๆๆละเอียดก็ได้แล้วก็แต่ว่าคันเป็นแบบนั้นก็ต้องผัดลงไปก่อนนะคะผัดลงไปก่อนก็ได้แล้วก็แม่ปูก็สิใส่ ใบเขาเอิ้นใบหยังน้อใบที่มันโรยพิซซ่าค่ะ บ่รู้ว่าทางเมืองไทยมีบ่ มันสิหอมแบบ หอม บอกบ่ถูกค่ะเขาเอิ้นใบออริกาโนอะค่ะบ้านนี้ แต่ว่าบ้านเฮาแม่ปูก็บ่รู้ว่ามันใส่ตัวใดแทนได้ คันบ่มีก็บ่ต้องใส่ดอกค่ะ ก็แล้วเนื้อสับแม่ปูก็บ่มีหยังหลายนะคะสูตรของ เฮ็ดตามแบบฉบับของแม่ปูนะคะ มันก็มีสูตรของมันอยู่ค่ะเพียงแต่ว่า เฮาอยากได้แบบว่ารสชาติ ตามทางของเฮาจั่งซี้นะเฮาก็ เฮ็ดใส่ เครื่องปรุงแบบนี้อะค่ะ มันก็เสร็จละ อันนี้คือใส่ละซางนะคะไว้สำหรับทำละซาง แต่ว่าคันเฮาสิ กินกับสปาเกตตีนี่เฮาก็ปรุงเพิ่มเติมรสชาติให้มันเข้มข้นขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะ นะคะ